สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับ เรามีกระบะเล็กครับมาแนะนำกันหนึ่งคันนะครับนะคันนี้เป็น Mazda M พัน นะครับ ก็ สภาพให้ค่อนข้างจะสวยอยู่พอสมควรครับสีนี่เจ้าของบอกว่าทำมาใหม่รอบคันนะครับ ระบบไฟนี่ก็ออกครบทุกจุดครับ เครื่องดีนะครับนะ ประวัตินี่เจ้าของบอกเคยขับสารคามบุรีรัมย์นี่ไม่งอแงนะครับนะ รถวิ่งดีใช้ได้ครับ แต่แอร์คันนี้ไม่มีนะครับนะ เล่มชุดโอนนี่มีครบครับ ภาษีนี่ปีหกหกนะครับ ราคาคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ หกหมื่น บาทนะครับราคานี้ก็เจ้าของบอกว่าราคาสุดท้ายแล้วครับ ก็ ถูกใจยังไงก็ลองดูตัวจริงกันด้วยครับลองขับลองเทสดูนะครับใครที่มองหารถเล็กอยากจะได้เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งครับนะ ไว้ขนของเข้าบ้านครับนะเวลาเราไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ต่างๆหรือว่างาน ต่อเติมบ้านสร้างบ้านอะไรต่างๆครับนะมีรถแบบนี้ไว้ใช้งานสักคันหนึ่งครับราคาไม่เกินแสนก็ถือว่าดีอยู่พอสมควรนะครับ หน้าตาอาจจะไม่ได้ใหม่ซะทีเดียวครับแต่ว่า เอาไว้ขนของได้นี่ก็ถือว่าดีนะครับนะไว้คุ้มแล้วครับขนอิฐขนปูนขนทรายเนี่ยครับ ขนตู้นะเออ เอาไว้ใช้สักคันหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะครับนะไม่ต้อง เปลืองเงินเยอะซื้อรถใหม่นะครับบางคนนี่ก็อยากจะได้เอาไว้ขนของไงก็ ตัดสินใจจะขายรถเก่าแล้วซื้อรถกระบะเลยดีหรือว่าจะยังไงดีนะก็ ลองดูเป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางก็ดีนะครับนะมีรถสองคันครับ เอา ไว้ขับแบบลุยๆสมบุกสมบันไม่ต้องกลัวริ้วรอยครับนะรถเก๋งแล้วก็เอาไว้ขี่ไปทำงานเที่ยวๆสบายๆครับ นะ รถกระบะแนวนี้ก็ขนของไปเลยครับนะเต็มที่ครับจะขึ้นจะลงอะไรนี่ไม่ต้องระวังมากมายครับ แล้วก็ดูดีมีเสน่ห์ด้วยนะครับ ก็นำมาชี้เป้ากันแล้วครับใครชอบก็ลองดูแล้วกันครับแล้วแต่ความสะดวกครับ เผื่อใครกำลังมองหาอยู่นะโอเคในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับช่องทางการติดต่อก็ลิงก์ Facebook เช่นเคยนะครับนะบางคนถามมาว่าติดต่อทางไหนครับลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปครับมุมล่างขวามือ จะมีลูกศรชี้ลงนะครับนะก็กดไปตรงนั้นครับมันจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ตรง ลิงก์แรกเลยครับที่เขียนว่าติดต่อผู้ขายนั่นนะครับลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับ ลิงก์ไหนเข้าไม่ได้ก็แสดงว่าเจ้าของนั้นขายไปแล้วนะครับ โอเคในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามด้วยครับ มีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ